ป๊าดจุ่มนี่เป็นก่อเลยครับ
ย่างเป็นร้อยๆตาครับนี่ อุ้ย
เป็นหยังอีกบานครับ
อุ้ย
ออกมาอีกแล้วบ่บานนี่
มันนี่ครับ อุ้ยดอกน้อยๆเพิ่น อุ้ยออกใหม่หรือว่าดอกเก่าเพิ่นบ่จักครับนี่เดี๋ยวครับคันเพิ่นบ่เห็น อืม งามเลย
ป๊าด
เดี๋ยวครับ
มันจะดอกงามใหญ่ครับ
ทางผีขาอวบแห้งครับนี่
ป๊าด
ขาเห็ดครับนี่
สองสามดอก ครับโอ้
<laughs>
สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมมาพบกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้สองบ่าวสิพาพี่น้องเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม
ฝนตกคือเก่าครับผม
ตกเบิดคืนเลยครับ
สองมือติดแล้วครับ
แม่นครับผมผมว่าต่อไปนี่เห็ดอิหยังสิออกแน่ล่ะครับ
เมียนครับผม
แต่ว่ามื้อนี้สองบ่าวก็มาหาเห็ดผึ้งแดงขาลายคือเก่าครับผม มาพอแล้วครับดอกแรกแห้งมานครับ
บ่รอช้าครับผม
ยังพอมีให้เล่มให้เก็บอยู่ครับนี่
จังหวัดชุมพรเด้อครับผม
แม่นครับ
สองบ่าวมาเก็บครับ ป่านี่คนอีสานหลายครับผม
มุมเดียวกันครับ นี่ข้างหลังก็มีอีกดอกนึงครับ
ใส่เบา
พี่ยังออกไหม
อ๋อยังเหลืออยู่เนาะ
นี่ ยังหลงยังเหลืออยู่ครับนี่ ต้องรอรอบใหม่ครับฝนกำลังตกลงมา
อันเบาอีกสองดอก เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ดอกกำลังงามๆครับ สงสัยดอกน้อยเพิ่นนี่ บ่ได้เอาดอกก่อนๆเนาะเพิ่นขึ้นมากัน ขึ้นใหม่หรือบ่จักนี่
อืม
มามื้อนี้เห็นหม่องละดอกครับผม น้องหม่องก็สองดอกครับ
นี่ครับ เพิ่นออกมาหลายมื้อแล้วครับผม
แม่นโอ้เป็นอาทิตย์แล้วครับนี่ หม่องละดอกอีหลีเหรอ
ว่าก็ดีแล้วได้เก็บเห็ดครับผม
แม่นครับ
ดอกใหญ่ขึ้นมาอยู่เนาะ
แม่น ดอกใหญ่กว่าเมื่อวานอยู่ครับ คือจังเห็นแดงซี่เนาะ
แม่นครับผมแต่บ่แม่นเด้อครับผม
แต่บ่แม่นเด้อครับนี่
แดงขาลายครับผม
ต้นซี่นี่หายากแฮงบ่มีเลยครับ บ่คือจังทางอุบลเนาะ
แม่นครับ
มาโซนนี้พอได้เก็บของละดอกสองดอกอยู่เนาะ
แม่นครับ
ไปโซนอื่นบ่มีเลยครับ
เป็นหยังอีกบานครับ
โอ้
ออกมาอีกแล้วบ่บานนี่
ย มันนี่ครับอุ้ยดอกน้อยๆเพิ่น อุ้ยออกใหม่หรือว่าดอกเก่าเพิ่นบ่จักครับนี่
แต่เพิ่นว่าเห็ดทางนี้ออกแต่เห็ดผึ้งแดงครับผม
แม่นครับ
กับระโงกครับ
คันฝนตกมาแดดมาเนี่ยโอ้ยเอาแล้วเขาเจ้าว่า นะครับ
ส่องเบิ่งครับผม มันจะมีแต่ละห้อง
อืมนี่ครับ
นี่ยังน่ะเห็ดก่อบ่
เบิ่งก่อน อือเห็ดแดง
เห็ดแดง
แม่นครับ
เอาได้เบิดครับผม มาหุ้มเด้อครับผม
แม่นครับผม
เห็นบ่โอ้ย
พอได้เก็บอยู่
ก็หลายหลายมีแต่อีสานบ้านเราครับผมมาอยู่นี่เพิ่นมาซื้อที่อยู่พี้เบิด
อันนี้เห็ดผึ้งหวานนี่
ไหนล่ะ
เห็ดผึ้งไก่ไก่หรือว่าเห็ดผึ้งหวานครับนี่ ดอกขาวๆสิครับ เนื้อเพิ่นสีเหลืองๆครับ
ครับ
อืม
มีฝายาว
หายาวแฮงครับ ถ้าพี่ก็มีได้ดอกหนึ่ง
นี่แต่ว่าทางพี่
โอ้
บานงามๆเลย
ถ้ามีกระดอกง่ายคือกัน
แม่นบ่
แม่น โอ้ยดอกจังสีไข่แน่ครับ
มืดก็มาอีกแล้วครับผม ตกได้ตกดีครับ
ตกเบิดขึ้นครับเมื่อคืนก็เลย แต่ว่าดอกนี้ดอกงามแฮงนี่ นี่เห็นบ่
อืม นี่ดอกงามเลยครับผม นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็นผมขาไล่ทางไต่ครับผม
ใช่
นั่น
แม่นผึ้งแดงเด้นี่
แม่นบ่
แม่นนี่ผึ้งแดงครับนี่
เอา
แม่นดอกเพิ่นแดงเลย
คือสีส้มมัน
อืม นี่ล่ะดอกเพิ่นก็จะมีสีนี่แน่คันสิเป็นเห็ดผึ้งขมขาลายอ่ะอีกแบบนึงเหลืองๆตัว
แม่นบ่
แม่น
สีเขียวเคยเห็นอยู่
โอ้นี่เด้
โอ้นั่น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 
อืม
ข้อยเห็นแล้วอยู่ซื่อเจ้าดอกหนึ่ง
นี่อยู่ซื้อขาก็อีกดอกนึงก็เห็นอยู่ สีคือใบไม้แห้งครับตรงนี้ไม่ดีครับเห็ดชนิดนี้
แม่นครับ หวานเด้อครับผม
แม่นครับ
มองหันก็เห็ดหวานว่าผมว่าเห็ดขม
<laughs> อ่อน
เห็ดเปลี่ยนสีเราก็เลยจำบ่ได้
แม่นเพิ่นสิออกสีส้มๆจักหน่อยเนาะเห็ดผึ้งแดงว่าซั่น มีอีกบ่
อีกบ่ อืม ไหน
เดี๋ยว
เจ้าถามข้อยข้อยถามเจ้าบ่
แม่น <laughs> เว้าเว้าพร้อมกันว่าหั่นนี่
อืม
ครับ
ลงคือสิได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
พี่น้องเพิ่นบ่ได้มาหลายปานใดครับผม
แม่นแต่สิได้น้อยได้หลายนะครับนี่
แม่นครับได้เก็บก็ถือว่าดีแล้วครับผม
แม่นครับ
มองละดอกอีหลีครับผม
มือนี้เป็นมือเล่มครับนี่
รอรอบหน้าครับ
แม่นครับ
ดินซุ่มแห้งครับผม
อุ้ยมือน
พี่บ้าบานนึง
แดงบอก
แม่น
นี่คือบานได้นะ
เลียตาเพิ่น
แม่น ใบใหม่ไว้นี่ปกไว้บ่จักนี่ มิตรบานงามเล่น
แม่นครับ เออพอจั่งซี้ก็ไคแหน่
แม่น ถือว่าบานงามเด้อครับนี่
แม่นครับ
ครับท้องเพิ่น
ท้องคือห้องแรง อีกดอกหนึ่งครับผม
อันนี้ลูกเพิ่นต้นนี่ นั่นอยู่หันนะดอกบักไงสองดอกบักงาม
แม่นบ่
เมียน
นำไปเบิ่งกระเป๋าต้นนะครับผม
เกิดกินห้องอู้ยเลยหาเบิ่งเด้อ
ป๊าด
ว่าให้เห็นอยู่
ซ้อมไว้ก่อน
เบิ่งที่ล่ะ
อู
อุ้้ย งามแห้งครับผม นี่นะครับขันเพิ่นบ่เห็น งามเลย
มีบ่
มีอยู่โอ้ยอยู่ไกลๆพอดีดอกนึง
ตัวนี้ต้องย่างหาในจักหน่อยครับผม
นี่ครับ
ใช้เจ้าจำได้อยู่บ่
จำได้ จะโทรยังให้
แม่นบ่
แล้วไอ้พี่
ตัวนี้ต้องย่างครับผม เห็ดเริ่มห่างแล้วครับรอรอบใหม่ครับผม
ออกมานี่
คาดว่าสองบ่าวสิอยู่ จนฮอดรอบใหม่พู้นล่ะครับ
นี่ครับ จะได้เห็ดตัวนี้ออกมาประมาณสิบแปดมื้อแล้วครับนี่
แม่นครับผม
แต่สองบ่าวหันบ่บ่ทันได้มาครับช่วงนี้
ใช่แล้วบ่
ยังมันนี่คือพูดพูด ถ้าเขาคือจริง นี่เด้อ ตัวนี้เป็นเห็ดใส่ไก่หรือว่าเห็ดผึ้งหวานครับผม
ถ้าเพิ่นว่าหวานก็หวานนำเพิ่นครับผม
เมียนหวานนี่ดีเพิ่นแกงกิน อยู่บ้านเฮาก็เก็บเอาอยู่เด้อล่ะ
อืม
นี่ ดอกเห็ด
นี่เห็ดนี่ดอกนึงเอาเนี่ย
ไหน
เห็ดแดงครับผมเห็ดแดง
คล้ายๆเห็ดแดงหลังซ้ำ
ปลาตะเคียนครับผม
แดงหลังซ้ำ
แม่นครับ อืมดอกงามเพิ่น อายุสองสามดอกครับ
นี่ครับ ทางในที่มามือแรกมือนั่นนะครับ
แม่นครับแต่ว่าสองบ่าวบ่ค่อยเข้ามาฟังพี่ครับ
แม่นครับ
นี่ดอกหนึ่ง
บ่ เห็นบ่
กำลังออกใหม่ครับ
ถ่ายตะปุอยู่ เดี๋ยวลองแดดมาเบิ่งครับ มันก็จะจอดรถไว้ตั้งแต่ไหนงานถึงมากครับ อืมนี่
พอได้เก็บอยู่นะทางพี่
แม่นครับ
ยางมากครับผม
ดอกกำผม
เอ๊ะ
โอ้เห็นหม่องละดอกสองดอกมันเห็นตัวเขากำก็ได้เนาะ
อืม
เห็นอยู่บนที่นี่เนี่ยโอ้ยเห็นหม่องละเป็นตาครับ อันดอกหน่อยเพิ่น
เพิ่นว่ามันได้ออกจังอยู่ครับผม
แม่นครับ กระตาสิตาอยู่ตั้ง
เฮ้ย
แค่ไม่ของ เดี๋ยวครับ
มันได้ดอกงามใหญ่ครับ
ทางผีขาอวบแห้งครับนี่
แม่นครับ เออเดี๋ยวจั่งค่อยเอา
มาดอกเห็นก่อนเนาะ
นี่นี่
ใส่
นี่ นี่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 
อืม ใบไม้ละปิดอยู่ โอ้บ่น้อยเด้อ
พูดน่ะ เห็นแต่หัว
แม่นครับนึกว่าดอกน้อย
ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้
โอ้ย เกิดตั้งแต่เป็นที่ดอกใหญ่ขาใหญ่ที
ดอกสายตาเพิ่นได้ครับผม
เพิ่นก็มาหลายเลยเนาะ
แม่นครับ นี่มันจะดอกใหญ่แต่
นี่มันขาออกขาใหญ่ครับ แต่สีห้างแน่ครับผม เพราะเพิ่นออกหลายมือแล้ว
นี่ได้ว่าดอกหนึ่ง
ไหนเอา บ่เห็นอีหลีได้นี่ พี่เห็นเพื่อนเขากำ
ระวังระวัง
น้ำน้ำน้ำ
มาเลยป่ะ
สองดอก
สองดอกบ่
นี่ นี่แต่ขานี่ นี่แต่ดอกไหม เห็นมือเขากำกับหมอละดอกสองดอกครับ
โอ้ดอกงามๆเลยครับผม
จะบอกว่าเห็นดอกเดียวดิ
เห็นดอกเดียวได้บ่
สีคือใบใหม่ครับแนมยากเป็นช็อกโกแลต
แดงครับ ทางนี้คนบ่ค่อยหาแม่นบ่พ่อ
หาหลายอยู่แต่ว่าส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยลงมาล็อกนี่เพิ่นสิมาล็อกนั่นเพิ่นก็ออกแล้ว
นี่คือดอกใหญ่ๆครับ
อืมสิมีแต่พวกเพิ่นมาไต่ยามคืนนะมันมา
ไป
อืมเห็นบ่มันจะดอกยังไงครับเขาเจ้ามาไต่ยามคืนเขาเจ้ามาอยู่กินยังบ่พอกินเนาะ
ครับ ถ่ายพร้อมดีครับ
ครับผม
ป๊อดคือได้แต่ดอกงามๆแต่หามาทางไหน
มาแต่สีเกตเลย
บ่เคยเห็นเห็น อั่น ทางใต้ออกจักเทื่อครับผม ครับ โอ้
เขายังหาตาเป้าแล้วเพิ่นสิเห็นแต่ละดอกดิ
อุ้ย
นี่งามครับ
สองดอก พอเรื่อยๆครับ
ตีตื่นขึ้นมาแล้วครับผม พอดีดีครับทางนี้
นี่ครับแต่พอมองได้ดอกสองดอกเนาะ
แม่นครับ
แต่พอดูอุ้ยมีสองสามต้น <coughs> โอ้ยเมื่อกี้เขาจะว่าโอ้ยมันตายคลิปก็พอดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะ
นั่นดอกนี้เลยโอ้
มองแล้วดอกสองดอกแต่ดอกใหญ่ขาอวบก็ฟังเลยนะ
มองแล้วดอกที่ดีครับผม
แต่ถ้านี่ก็ดอกใหญ่เด้อยู่ข้างในหมองได้ดอกอยู่แต่ดอกน้อยกว่านี้เนาะ
แม่นครับนี่ตัวจะงาม
อืมโอ้ดอกซ้ำนี่เนาะ
เต็มตาเร็วพร้อมครับผม
แมนโมเมนดอกอันนี้นะครับนี่ดอกกันนุ่มๆครับนี่
ครับดอกนึงครับ
ใต้ไม้ครับดอกใหญ่อยู่ดิ
ตาบ่ดีแนมบ่เห็นเดะนี่
โอ้เพิ่นสิว่าเพิ่นแหละเนาะ โอ้ย
นี่เบ้าเฮ็ดหยังนี่
เฮ้ย
กินได้บ่ เอาเฮ็ดเพิ่งเอาแน่เอาแน่
นี่ กระจอยมันขมมาเด้อหนู
อืมข้อยมัก
คันเจ้าขมก็เอา เอาเอาไปก่อยก็ได้อยู่นี่
เอาให้พ่อแน่พ่อมัก
แม่นบ่พอ
<laughs>
แต่ข่อยก็ต้องเห็นออกอยู่นี่ เห็ดสนางอง
เป็นเอาอยู่เด้
เห็ดเป็นเห็ดสนางองเห็ดดังแหเนาะ
แม่นครับ
นี่ล่ะก่อยแซ่บครับ กระตาข่อยกระจองเห็ดไว้อยู่หุ่น
ไปพูดเฮ็ดหยัง
เห็ดเห็ดเห็ดช็อกโกแลต จองไว้เลย
เอ๊ะ
มีสองดอก เห็ดเออเห็ดผึ้งกระจอนเนาะหั่นนี่
อืมอืม
นี่นี่นี่
นี่
โอ้ยเปื่อยเบิด
บ่ได้
นี่บ่ล่ะ
ป๊าด
อืมขาเห็ดครับนี่
ดอกมันใหญ่นี่
ออกหน้าแม่ง เอฟซีไล่หลายครับแล้วนี่
เอาพี่ เอาพี่ไป
โอ้ที่นี่แต่อีสาน ไปทางไหนก็เต็มอยู่ครับ ขมนิดๆเด้อครับนี่ ไว้ตะก้อยครับผมแมน
ไปก่อยครับผม
แสบบ่ต่างเลยจากเห็ดกับเห็ดขมทุกค่าครับ แสบกลัวผุนบ่จักเนาะ
กำลังออกใหม่บ่บ่าวนี่
แมนมื้อเช้าเห็นดอกน้อยๆอยู่
อืมสิได้เก็บต่อเนื่องครับผม
แมนครับ
ผู้ใดมักเห็ดขม ก็สามารถสั่งสองบ่าวได้เด้อครับผม
แมนครับผม บ่ได้ขมแห้งนะครับผมขมนิดเดียวครับผม
แม่นครับ นี่ดอกน้อย
ใช่นะ
นั่นน่ะนี่
นี่
กำลังออกใหม่
มีครับ
บางเพิ่นก็บ่กินเนาะ
เครื่องเทิงครับ
มีแต่คนบ้านเราครับผม
เห็นครับพี่ข้างพี่กันมั้ย
ไป
เห็ดเป็นโปรแกรมทั้งลุ่ม
ที่ว่าดอกนึง
เอ๊ะ
นี่มีแจใหม่ นั่นน่ะอู้เป็นก่ออยู่
โอ้ย ก็นั่งดอกหน่อย
แม่น
โอ้ยเขากำ
กำอยู่เลยข้างใน ไม่ดอก
บ่ นี่ดอกน้อยๆรวมกันเลย
ไม่ดอกวะ
นี่ กระจรครับ
แม่นครับ ผมนี่เดียวครับผม
แม่นครับ กำลังออก
ออกมาอีกรอบ สองเนาะ
นี่ขันเอานี่แม่นเลยครับนี่ นี่ นี่กระดอกน้อย
ไหนเปิดเพิ่งดู
นี่ ดอกน้อยครับ
เอาหน่อยเอาไปได้ครับ
ช็อกโกแลตนั่นกำลังดอกงามๆก็มี ดอกบานกว่านี้ก็มีเนาะ
แม่นครับ
ดอกน้อยก็เห็นนี่
เห็ดบดดินครับผม
โอ้ยมาไกลตั้งว่าพันกิโลมาพ่อเห็นบดินคือกันครับนี่ นั่น
ก็มีปลาที่ออกได้หลายเนาะ
แม่น แม่นครับ อืม
สองดอก
อืม เราจะหาไปเรื่อย
นั่นดอกนึงวะเจะเห็นได้ดอก
สองดอกนี่นะ เธอจะว่าข่อยตาบดีไหมล่ะข่อยเห็นสองดอกอยู่ มันจะเป็นแนวนี้ดิ ถ้าเห็นดอกเดียวลุกขึ้นจะเห็นอีก
หวาน
ผึ่งไตไก่ครับหรือว่าท่านนี้เอิ้นเห็ดผึ่งหวานครับ
อีกหลายดอกอยู่ครับ
หน่อยหน่อยก็ขึ้นมาอีกครับนี่ เออว่ามันตัดขาไปอยู่นี่ มันบ่เห็นว่านี่ ตัวนี้ได้แต่ดอก
เลื่อยบ่
ดอกนึง
บ่ได้
หืม
จับเบิ่งแล้วบ่ได้
บ่ได้ครับ
มันบ่พอครับผม
นี่ครับ นี่ยัง
สี่ห้าดอกครับ
โอ้ขนาดย่างนี่เป็นสิบสิบคนเศร้าๆคนนี่
แม่นครับ แม้แต่สองบ่าวก็ยังบ่เห็นเลยครับ
เนียนครับ ย่างบนนี่จะเห็นนะ
แม่น
จะมองเห็นจะมองเห็นมาแล้ว
มา
ดอกมาแล้ว
อีว่าเห็นอยู่ที่ดอกนึง แดง
ออกเป็นหมู่ได้นี่ คือเห็นดอกเดียว
หวานครับผม กำลังออกใหม่ครับ
นี่ครับกระจรนี่ก็ต้องเริ่มออกครับเสือเพิ่นเดินเต็มอยู่ครับ คันสิได้ออกนี่ออกเป็นกอนี่นะเป็นแพร่ไปเลยได้เห็นเพิ่นกระจร
ว่าผมว่า เป็นคมขาลายก็ต้องมี
คิดว่าเพราะว่า
บ่แน่มันเนาะว่าเนาะ
อันนี้ก็บ่ต่างกันจากเพิ่งของคมคาไล่ครับนี่
แม่น อีกดอกนึงครับ คุณบ่าวดอกนึงดอกใหญ่
เฮ้
อู้
ก็ได้เก็บอยู่นี่
ป๊าด ยังหลงยังเหลืออยู่ครับผม
มา ย่างไปบางหันในรอบนึงครับนี่ย่างลงมาอีก นี่กระจร นี่บอกกับเห็ดผึ้งสลังหงองเนาะครับนี่ นี่ครับ
ยามใดสิเต็มตาจ้าคือครับผม
ดอกน้อยหน่อยครับ
มีแต่ดอกน้อยๆครับผมที่เหลืองก็บ่เอาเด้อครับผม
ไอ้หนึ่งเดือนหนึ่งก็กินได้กันนะครับแต่สองเบา
กินได้ครับสองมาบ่เอา
บ่เอาครับบ่ค่อยเก็บแล้วก็บ่ค่อยได้กินนะครับนี่ดอกนี้ กำลังออกอีหลี นี่ดอกนึง
เอาไปก้อยครับผม
เมียน
ป๊าดจุ่มนี่เป็นก่อเลยครับ
ยางเป็นรอยๆตาครับนี่ จังว่าเนาะ
แม่น
เห็นสองบาทกับเห็นสองบาทครับผม
คลิปล่าสุดเด้อครับผมตัวนี้
เมียนครับ
เดือน
มีนา
มีนาคมหกแปดครับผม
ข้อสอหกแปดครับผม
นะ
เก็บไปเก็บมากก็จนสิเครื่องตาแล้วครับ บางคนคือเคลียร์ตอนนี้คือบ่เห็น
ดอกนึงบ่เอาครับผม ดอกน้อยโพด
นี่บ่
บ่เอา
ไว้ซะ อืม ครับ ดอกน้อยแห้งดอกน้อยหลายอยู่ดิ
แม่นครับ
งานบ่ได้เอามือเช้าครับ
ปุอยู่ครับ
พี่จะขาบาพุ่มเลื่อน
<laughs>
<laughs> เห็นตัว
ได้ครับ
ได้ได้แต่ขาครับนี่ดอกไปใส่บุ
คือเฝ้าแท้
ยุ่ง ยุ่ง ยุ่งยุ่ง
เพิ่มความได้ความหมานครับ
มันนี่ว่ามันสิบ่ได้ก็ยังได้คือเก่าครับผม
โอ้ ยเห็ดดอกน้อยๆหนึ่งครับผมกลัวสิเต็มตาครับ
แม่นครับ เพิ่งแดงคาร่าแล้วกับเพิ่งกระจรออกมาไหมครับนี่
แม่นครับ
เห็ดเพิ่งกระจรหรือเห็ดเพิ่งสลังงองครับผม
แม่น
เอาไป
ขมจักหน่อยเนาะไปก้อย
แมน พี่น้องเคยกินเห็ดเพิ่งขาลายขมคือกันกับผมบ่ขมแห้งครับเอาหนึ่งแล้วก็ไปก้อยยำกึดกึดคือกันครับผม
ขมขาลาย
แมนครับ
<laughs> ขาลายขมเหรอ <laughs> บ่ไหวแล้วบ่าว
<laughs>
ขาลายขมครับผม เอาละครับผมนี่แหละครับความได้ความหมานที่สองบ่าว มาถ่ายทอดให้เบิ่งครับทางใต้เฮ็ดเพิ่นสิออกจั่งซี้ครับผม
แมนครับผม
ครับ
เสียงพี่น้องย่างอยู่
แม่นครับผม
ย่างออกไปอยู่สามรอบครับผมน่าจะได้ซ้ำนี่แหละครับ
ครับ
เอาละครับผมวันนี้ก็ถือว่าหมานเติบครับเด็กแก๊งไงเติบอยู่ครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาเบิ่งมืออื่นครับ
ไปจั่งพ้อกันมื้อใหม่ครับ